ทุกคนครับในวันนี้นะพี่หมีโซลาร์เซลล์มีข่าวดีมาบอกครับเพราะว่าในตอนนี้นะครับปั๊มซับเมอร์สโซลาร์เซลล์รุ่นใหม่ล่าสุดจากโรงงาน Handuro Thailand ออกมาแล้วครับน้องต่อครับปั๊มซับเมอร์สโซลาร์เซลล์รุ่นนี้มีจุดเด่นยังไงครับ
ครับผม ครับพี่หมีครับปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะครับเป็นปั๊มที่มีราคาถูกที่สุดในบรรดาของปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยครับและที่สำคัญครับใช้แผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่1แผงเท่านั้นครับ
หนึ่งแผงนะทุกคนนะปั๊มตัวนี้นะครับมีราคาตัวปั๊มนะฟังดีๆนะเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเมื่อเอาตัวปั๊มรวมกับนะครับพวกชุดเบรกเกอร์สายไฟโซลาร์เซลล์รวมแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมีราคาเพียงแค่ 10,000 นิดๆเท่านั้นเองครับก็จะทำให้นะครับปั๊มตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเจาะบ่อบาดาลใหม่ๆนะครับแล้วก็อยากจะประหยัดเงินนะครับโดยการใช้ปั๊มซับเมอร์สโซลาร์เซลล์หรือปั้มบาดาลโซล่าเซลล์ในงบที่ราคาเพียงแค่หมื่นนิดๆนี่ก็จะเหมาะเลยนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะพี่หมีโซลาร์เซลล์กับน้องต่อนะครับเราจะมาสอนวิธีการติดตั้งปั๊มซับเมอร์สโซลาร์เซลล์ตัวนี้แบบง่ายๆด้วยตัวเองนะครับแล้วก็จะแจกคู่มือการติดตั้งให้ฟรีด้วยนะครับรวมทั้งพี่หมีจะมาอ่านสเปคของปั๊มให้ฟังว่าปั๊มตัวนี้นะครับมีขนาดกี่วัตต์มีสเปคเป็นยังไงกันบ้างเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวพวกเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ทุกคนครับปั๊มโซลาร์เซลล์แบบมอเตอร์ DC brushless นะครับจะมีสายไฟอยู่ 3 เส้นนะครับก็คือ U V W นะครับแล้วกล่อง control เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกัน นะครับเมื่อเราเปิดกล่อง control ออกมานะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะต่อทั้งหมด 5 ช่องด้วยกัน P บวกก็คือสายไฟโซลาร์เซลล์ขั้วบวก P ลบก็คือสายไฟโซลาร์เซลล์ขั้วลบเข้าตรงนี้ W V U คือสายไฟของปั๊มนี่นะครับ ง่ายมากเลยนะครับอ่ะมาเริ่มต้นกัน ครับทุกคนครับเริ่มแรกนะครับเราก็เอาสายไฟของปั๊มนะครับ ตัวตำแหน่ง W นะครับคือตำแหน่ง นี้นะครับก็หมุนกล่อง control ที่เป็น W เหมือนกัน ต่อมาครับตำแหน่ง V นะครับตำแหน่ง V เราก็เลือกสายไฟของปั๊มที่เป็นตำแหน่ง V ต่อไปครับตำแหน่ง U เสร็จเรียบร้อยนะครับ W V U นะครับแล้วเราก็เอาเคเบิลแกนนะครับหมุนเข้าไป นี่แบบนี้ขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาครับเป็นขั้นตอนของการเอาแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาใส่ในกล่อง control นะครับ ทุกคนครับนี่ก็คืออุปกรณ์นะครับที่ให้มานะครับก็จะมีสายไฟ PV โซลาร์เซลล์ยาว 5 เมตรเข้าหัวปลั๊ก MC4 ไว้ให้แล้วทุกคนเห็นไหมมีขั้วบวกและขั้วลบนะครับแล้วก็มีเบรกเกอร์ แล้วก็มีสายไฟที่จะพ่วงเข้าที่ตัวกล่อง control นะครับนี่คืออุปกรณ์ที่ให้มานะอ่ะทีนี้มาดูต่อกันนะครับเราก็เอาสายไฟโซลาร์เซลล์นะครับมาใส่เข้าไป ในกล่อง control นะครับ P บวกก็คือสายไฟโซลาร์เซลล์ขั้วบวก นะครับตรงนี้ terminal
P ลบนะครับก็ใส่ไฟ โซลาร์เซลล์ขั้วลบ นะครับหลังจากที่ใส่สายไฟ PV โซลาร์เซลล์เสร็จแล้วก็ นะครับหมุนเคเบิลแกนเข้าไป แล้วก็ปิดฝานะทุกคนไม่ยาก แล้วก็หกเหลี่ยมใส่เข้าไปนะทุกคน ครับต่อง่ายๆครับต่อแค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ก็ ดูคลิปนี้แล้วเซฟนะครับคู่มือ วิธีการติดตั้งเอาไปใช้ ครับปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มที่ต่อง่ายเพราะว่าใช้แผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่แผงเดียวดังนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องมีความรู้โซลาร์เซลล์ครับน้องๆผู้หญิงที่เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ก็สามารถ ทำงานได้ ติดตั้งด้วยตัวเองได้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ เปิดเบรกเกอร์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ ไฟก็จะวิ่งเข้ามา ทุกคนครับนี่คือ น้ำของปั๊ม submerse บาดาลรุ่นราคาประหยัดตัวนี้เป็นรุ่นหนึ่งแผงนะ นะครับรุ่นหนึ่งแผง H35 นะครับ H35 นี่ น้ำก็ใช้ได้นะครับ อาจจะไม่ได้แรงเท่ากับพวก3แผง4แผง6แผง9แผงนะครับแต่ว่าใช้ได้เลยเพราะว่าเราเน้นราคาประหยัดตัวนี้นะครับตัวปั๊ม 6,000 นิดๆนะครับถ้าเกิดปั๊มนะครับบวกสายไฟ บวกเบรกเกอร์บวกแผงโซลาร์เซลล์นะครับหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะครับเหมาะสำหรับนะครับคนที่เพิ่งเจาะบ่อบาดาลแล้วต้องการประหยัดงบต้องการควบคุมงบทุกคนดูนะครับนี่เดี๋ยวพี่หมีถ่ายฟุตให้ดูนะครับว่าน้ำใกล้ๆเป็นยังไง เอาละครับต่อไปครับพี่หมีจะมาทำการสรุปนะครับสเปคของปั๊ม submerse หรือว่าปั้มบาดาลรุ่นราคาประหยัดให้ฟังนะครับปั๊ม submerse รุ่นนี้นะทุกคนครับเป็นปั๊ม submerse ที่มี outlet ท่อออกนะครับ 1.25 นิ้ว ขนาดตัวปั๊มนะครับมอเตอร์อยู่ที่ 300 วัตต์นะครับเป็นแบบ 24 โวลต์นะใช้แผงโซลาร์เซลล์340 วัตต์หรือว่า 400 วัตต์จำนวน 1 แผงปั๊มตัวนี้นะครับปริมาณน้ำอยู่ที่ 3 คิวหรือว่า 3,000 ลิตรต่อชั่วโมง head ปั๊ม 35 head ปั๊ม 35 เนี่ยแนะนำให้หย่อนลึกได้ลึกสุดนะสำหรับปั๊มตัวนี้เนื่องจากว่าใช้แผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่แผงเดียวนะหย่อนลึกสุดได้ไม่เกิน 25 เมตรนะครับแล้วก็ปั๊มตัวนี้นะครับสามารถใช้กับบ่อบาดาลขนาดปากบ่อตั้งแต่ 3 นิ้ว 4 นิ้ว 5 นิ้ว 6 นิ้วได้เลยรับโวลต์ได้สูงสุดไม่เกิน 50 โวลต์ก็คือแนะนำให้ใช้แผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่ 1 แผงนี่ก็คือสเปคนะครับโดยรวมของปั้มบาดาลหรือว่าปั๊ม submerse รุ่นราคาประหยัดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Handuro นะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากจะขอคู่มือการติดตั้ง อยากจะขอสเปคฉบับเต็มนะครับเดี๋ยวทักมาขอกับทีมงานของพี่ Mhee Solarcell ได้เลยครับที่ LINE ID SIAEC Band เขียนติดกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์การ add ไลน์อัตโนมัติไว้ให้ที่ช่องละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่สะดวกโทรศัพท์ก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0844441494 นะสำหรับในวันนี้พี่หมีและทีมงานก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ